สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วในที่สุดตอนใหม่ของ Channel maxedy ก็ได้อัปโหลดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยในคลิปนี้คุณ maxedy จะทำมาเป็นตอนต่อจาก part ที่แล้วนั่นเองของ Skibidi Toilet Saga ซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างกับจักรวาลของคุณ maxedy คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ maxedy เปิดฉากมาเราจะเห็นคำเตือนที่เขียนขึ้นมาว่า ปู่วิทย์หนีไปแล้ว ให้เลื่อนการโจมตีฐานทัพไปก่อน และในฉากถัดมา เราจะเห็นว่าเราอยู่ในฐานทัพที่ใดสักที่หนึ่ง ซึ่งจะมีทั้ง cameraman และ tvman ด้วยครับ โดยที่ tvman จะพูดขึ้นมาว่า ข้างนอกนั้นมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โดยที่เราจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังของพวกเขาทั้งสองคน มี cameraman ที่วิ่งวุ่นกันไปหมดเลยครับ พร้อมกับมีสัญญาณเตือนที่ดังอยู่ตลอดเวลา ต่อมาฉากจะตัดมาหากองยานบินของพวก cameraman ครับ ซึ่งภายในนั้นก็จะมี cameraman สามคนที่นั่งดูแท็บเล็ตอยู่ ซึ่งแท็บเล็ตนั้นจะเป็นเหมือนกับตัวบอกตำแหน่งของปู่วิทย์ที่หนีมาครับทำให้เราได้รู้ว่าปู่วิทย์หนีไปทางไหน และเราควรจะไปตามทางไหน โดยที่ตัวสัญญาณของปู่วิทย์ก็จะค่อยๆออกห่างกับตัวของยานของ cameraman ออกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นฉากจะตัดมาที่ปู่วิทย์ที่กำลังโดนไล่ล่า โดย titan speakerman ปู่วิทย์หลบกระสุนของ titan speakerman แบบดิจิตอล หลบซ้ายทีหลบขวาที แบบลุ้นระทึกกันไปหมดเลย ซึ่งตัวของ titan speakerman ที่ยิงลงมา ก็ไม่ได้ไล่ตามแบบชิวๆนะครับ แต่ว่าโดนพวก Skibidi Toilet สามตัว ลุมยิงอยู่ด้วย โอ้โห พี่แดงของเรานี่จะถึกเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย จัดการตัวบินก่อนก็ได้นะ ไม่งั้นจะโดนสอยร่วงตัวเย่แน่นอน titan speakerman ที่โดนยิงรัวๆ ก็จะเริ่มบินต่อไม่ไหวเลยครับ ก็เลยต้องล่อนลงมายืนกับพื้น ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet ทั้ง สาม ตัวเนี่ย ก็บินลงมาจี่ต่อยิงต่อด้วยนะ พี่แดงก็เลยซัดไปหนึ่งที ก่อนที่จะหันมายิงตัวจี่เลเซอร์ แล้วก็จับอีกตัวหนึ่งทุบลงกับพื้น บอกเลยว่าตัวเย่หมด แต่เผอิญว่ามันไม่ได้มาแค่ สาม ตัวครับ มันมีตัวที่ สี่ พี่แดงก็เลยเร่ง jetpack พุ่งทะยานเข้าไปหาตัวนั้น เย้ย พี่แดงที่พุ่ง jetpack มาด้วยความเร็วสูง ก็ตบอัด Skibidi Toilet ที่ขวางทางเขาอย่างจัง บอกเลยว่าช็อตนี้ไปหวานแน่นอน อย่ามาขวางทางข้าจะไปหาไอ้ปูแหม่ และเสียงตบนี่คือดังเพี้ย ทันใดนั้นเอง ก็มี Skibidi Toilet ที่มีโล่ พุ่งมาชน titan speakerman กระเด็นไปเลยครับ โอ้โหกำลังจะตามปู่ทันอยู่แล้ว โดนขวางอีกแล้วพี่แดง ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้พอเห็นว่า titan speakerman เสียหลัก มันก็ชาร์จปืนใหญ่เลเซอร์ เตรียมตัวจะปิดชีพ titan speakerman ทันที แต่ชะอ้าว มีควันวาร์ปโผล่มาจากข้างๆ พร้อมกับใบมีดสีม่วงที่คุ้นเคย แทงเข้าใส่ Skibidi Toilet ตัวเย่ไป โดยเราจะได้เห็นอีกว่ากองเครื่องบินขนส่งของพวก cameraman เนี่ยตามพวกไททันมาอย่างติดๆเลย ส่วนทางด้านของปู่วิทย์ที่กำลังหนีอย่างสุดกำลัง ก็ได้เร่งเครื่องใส่เกียร์หมารัวๆเลยครับ โดยที่ปู่วิทย์จะได้หยิบรีโมทอะไรสักอย่างขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็พยายามจะแกะมันออกครับ โดยที่ข้างหน้ารีโมทเนี่ยจะมีเขียนด้วยว่า Skibidi Titan ที วี Man ที่เห็นแบบนั้น ก็เตรียมตัวพุ่ง jetpack เพื่อจะพุ่งเข้าไปหาตัวของปู่วิทย์ทันทีเลยครับ แต่ในจังหวะที่ titan tv man กำลังพุ่งตัวไปฟันปู่วิทย์ก็ได้มีเจ้าแอสซิลแลนด์แอสโต toilet โผล่มา ซึ่งพอพี่ titan tv man เห็นก็ถึงกับพูดออกมาว่า What the แล้วก็โดน Assailant Astro Toilet พุ่งเข้ามาโจมตีจังๆ จนต้องชะงักไปเลย หลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าจริงๆ แล้ว Assailant Astro Toilet ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียว แต่มันพา Detainer Astro Toilet มาด้วย โอ้โห แค่ Astro Toilet ตัวเดียวเนี่ยก็ว่าแย่แล้ว นี่มาลุม สอง ตัว Titan ที วี Man ที่โดนลุม สอง ได้โดน Detainer Astro Toilet ล็อกแขนเอาไว้ ส่วน Assailant Astro Toilet ก็ได้พุ่งเข้ามายิงที่หลังของ Titan ที วี Man ทันทีตั้ม Detainer Astro Toilet ที่ล็อกแขน Titan ที วี Man เอาไว้ ก็ได้หันไปพูดกับ Assailant Astro Toilet ครับว่า พวกมันทั้งหมดฉันยกให้แกจัดการ เมื่อ Assailant Astro Toilet ได้ยินดังนั้น ก็ไม่รอช้า พุ่งออกไปโจมตีกองยานกองเครื่องบินของพวก Cameraman ทันที จนมาถึงยานของสามหน่อ Cameraman ที่ดูแท็บเล็ตอยู่ ตูม ยานของสามหน่อ Cameraman ถูกยิงร่วงลงไป และ Assailant Astro Toilet จะหันมามองปู่วิทย์จากไกลๆด้วย ซึ่งในจังหวะนี้เราจะเห็นว่าปู่วิทย์นั้นได้หนีไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โดยที่ตัวของปู่วิทย์ก็จะได้แกะรีโมทออกมาได้สำเร็จสักที ซึ่งภายในรีโมทจะมีเหมือนพลังงานสีฟ้าอยู่ด้วย ปู่วิทย์ไม่รอช้า เอามันประกบเข้ากับหน้าอกของตัวเองทันที และตัวของปู่วิทย์ก็เหมือนจะมีพลังงานไฟฟ้าไหลเอ่อล้น จนตาในกลายเป็นสีฟ้าเลย และหลังจากนั้นเขาก็ได้วาร์ปหายไป เรียกได้ว่าการมาของ Astro Toilet ทำให้การหนีของปู่วิทย์ลุล่วงไปด้วยดีเลยครับ หลังจากนั้นเมื่อเจ้า Assailant Astro Toilet จัดการพวก Cameraman จนสำเร็จ มันก็ได้พุ่งกลับมาช่วยลุมโจมตี Titan ที วี Man ต่อ ตัวของ Titan Speakerman ที่หวังจะมาช่วย Titan ที วี Man ก็ได้โดน Titan ที วี Man บอกว่าหนีไปซะ Titan Speakerman ที่ได้เห็น Titan ที วี Man โดนลุมโจมตี โดยที่ตัวเองนั้นก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้ และตัวของเขาได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้พลังอย่างมาก ที่ไม่สามารถช่วยพวกพ้องได้ Titan Speakerman ได้แต่มองดูมือตัวเองที่ไร้พลัง ก่อนที่จะชาร์จ jetpack และบินหนีไปตามที่ Titan ที วี Man ได้บอก ส่วนพี่ Titan ที วี Man ของเรา ถึงจะโดนลุมสองแต่ก็ถึกจัดๆ ตอนนี้นี่ยืนให้ลุมเลย อารมณ์ประมาณว่าไม่เป็นอะไรทั้งนั้น พี่ก็จะเทพเกิน หลังจากนั้น Titan ที วี Man จะถอดหัวขึ้นมา แล้วหมุนหัวไปรอบๆด้วยความรวดเร็วพร้อมกับปล่อยลำแสงสีม่วง ท่านี้จะเป็นเหมือนท่าที่ ที วี Woman เคยใช้ ตอนจัดการเจ้ากิส Skibidi Toilet ในจักรวาลหลักครับ เจ้าพวก Astro Toilet เนี่ยก็เร็วมากๆ พอๆกับเจ้ากิส Skibidi Toilet เลย เพราะงั้นแผนนี้ค่อนข้างจะ work ซึ่งเจ้าพวก Astro Toilet ทั้งสองตัว ก็โดนสะกดจิตไปเต็มๆร่างหลักของ Titan ที วี Man ค่อยๆเดินเข้าไปหาพวก Astro Toilet ช้าๆ และพยายามจะเอามือไปจับเจ้าสองตัวนั้นเอาไว้ แต่พวก Astro Toilet ก็ไหวตัวทันแล้วก็รีบหนีไปจนได้บทซบตัดมาที่ซากของยานของ Cameraman ได้มี Cameraman ออกมาหนึ่งตัวครับก่อนที่เขาเนี่ยจะพยุงเพื่อนของเขาขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งเพื่อนของ Cameraman ตัวนี้ก็จะแขนขาดด้วย และถ้าเราสังเกตดีๆ หน้ากล้องของสองคนนี้จะมีรอยร้าวอยู่ด้วย เพราะจากการกระแทกจากการตกของยานนั่นเอง โดยพี่ Cameraman คนแรกก็จะหยิบกระดาษทิชชู่ออกมาด้วยทำให้เรารู้ว่าพี่คนนี้เป็นคนที่ใช้กระดาษทิชชู่ระเบิดนั่นเอง ทั้งสองที่ยืนคุยกันได้ไม่นาน อยู่ดีๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นแหม่พี่แกตกใจซะทำทิชชู่ตกเลย ทันใดนั้นก็ได้มีการปรากฏตัวของเจ้า Skibidi Toilet สองตัว ที่โผล่มาหวังจะปลิดชีพ Cameraman ทั้งสองคนครับ ซึ่ง Cameraman ทั้งสองก็ไม่มีทางที่จะหนีแล้ว ได้แต่ยืนรอรับชะตากรรม แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีบุคคลปริศนาเดินเข้ามา Cameraman ทั้งสองก็หันไปมองบุคคลนั้นด้วยความตกใจ ก่อนที่เราจะได้รู้ว่าเขาคือลาร์ดคัสเซตแมนนั่นเอง มาถึงพี่แกก็เปิดเพลงกล่อมเด็ก กล่อมเจ้า Skibidi Toilet ทั้งสองตัวหลับไปเรียบร้อย เฮ้ย นี่มันง่ายเกิน Skibidi Toilet ทั้งสองตัว หลับปุ๋ยคากลางอากาศ จนร่วงลงมากับพื้นเลย ก่อนจะมีการปรากฏตัวของตัวละครอีกตัว นั่นก็คือ Cassette Man นั่นเองครับ ที่เดินเข้ามาทักทายพวก Cameraman ว่า สวัสดีพวกหัวอุปกรณ์ต่างๆ เอานี่ไปสิ ตัวของ Cassette Man เหมือนจะยื่นอุปกรณ์อะไรต่างๆ ให้กับตัวของพวก Cameraman ครับ พวกสองหน่อ Cameraman ก็รับเอามา ก่อนจะทำหน้างงๆ แล้วก็หันไปมอง Cassette Man ครับ Cassette Man ก็เลยบอกว่า เอามันไปสวมไว้ที่คอของพวกนายเลย ไม่ว่ายังไงเนี่ยมันก็จะพอดีกับคอของพวกนาย ตัวของ Cameraman ทั้งสองก็ได้เอาอุปกรณ์ที่ว่ายัดเข้าไปในคอครับ และในจังหวะที่ยัด เราจะได้ยินเสียงไฟฟ้าช็อตจีๆด้วย เออ สวัสดี โว้วโว้วพวกนายเป็นใครกันเนี่ย นี่ทำให้เราได้รู้ว่าอุปกรณ์ที่พวก Cameraman ติดตั้งไปคืออุปกรณ์ที่ทำให้พวกเขาพูดได้นั่นเองครับ โอ้โห โคตรล้ำเลย มีเผ่าแบบนี้อยู่ด้วยเหรอครับเนี่ยในจักรวาลนี้ พวกเราคือกลุ่ม Cassette Man ยังไงล่ะ แล้วทำไมพวกนายอยู่ๆก็โผล่มาได้ล่ะเนี่ย เอาก็คนสำคัญสำคัญของพวกนายมาอยู่ตรงนี้หมด พวกเราก็ตามมายังไงเล่า เอ่อ แต่ดูเหมือนว่าพวกนายจะมาสายนะ Holy Cap Harley ว่าพวกเขากลับฐานไปแล้ว Holy Cap Harley ก็คือลาร์ ที วี Man ในจักรวาลนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นพี่ Cameraman ที่แขนขาดก็จะถามต่อว่า เดี๋ยวนะ แล้วพวกนายมาที่นี่ทำไมอ่ะ เอาไว้พวกนายปลอดภัยเดี๋ยวเราจะบอกทั้งกลุ่มของพวกนายเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยระวัง ซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่ titan TV Man ก็เดินมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ขายังใหญ่เลย เอาซะพวก Cameraman เนี่ยตกใจกันใหญ่ พอมาถึง titan TV Man ก็ถามทันทีเลยครับว่า นั่นมันอะไรอ่ะ แล้วดูพี่แกทำหน้าสิครับ ตาโตเลย หลังจากนั้นพี่ Cameraman ทิชชู่ก็จะบอกว่า นี่นายเอาของแบบเดียวกันนี้ให้กับ Titan TV Man ด้วยสิ คือพี่แกหมายถึงอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้พูดได้อะครับ แล้วผมบอกเลยนะ ว่าถ้า TV Man ได้ไป ก็คงไม่ต้องมากอย้อนกลับไปกลับมาอีกแล้ว ซึ่ง Cassette Man ก็จะตอบกลับมาว่า โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ ไอ้หมอนั่นเนี่ยมันต้องใช้โมเดลที่ใหญ่กว่านี้ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไททันของพวกเราก็จะเอามันมาให้ทั้งสามไททันของพวกนายนั่นแหละ โอ้โห เรียกได้ว่าใจป้ำซะด้วย แบ่งปันเทคโนโลยีกันสุดๆ ผมแล้วชอบ Cassette Man ในจักรวาลนี้จัง เดี๋ยวนะ พวกนายมีไททันด้วยเหรอ โอ้ใช่ แน่นอนสิพวกเรามี แต่ตอนนี้คือเขาอยู่อีกที่หนึ่งอะนะในตอนนี้เฮ้ย Titan Television เออไม่ไม่ที่นี่เขาถูกเรียกว่า Titan TV Man นายช่วยใช้ทักษะ teleport ของนายเนี่ย พาเราไปที่ฐานหรือว่าอะไรสักที่ได้ไหม ได้สิ เมื่อพูดจบ Titan TV Man ก็จะทำหน้าแมว แล้วก็ก้มลงมาเพื่อพาพวก Cassette Man และ Cameraman ว้าวกลับไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับ ซึ่งผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นฐานแหละนะ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วกับ The Skibidi Saga Part สอง ของคุณ maxedy นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามรับชม The Skibidi Saga ของคุณ maxedy ก็สามารถไปกด Subscribe และกดติดตามเอาไว้ได้นะสำหรับวันนี้ตัวของผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย